เคยสงสัยไหมคะว่าถ้าอยากทำ Femto LASIK กับหมอตุลยาจะต้องทำอย่างไรบ้าง การที่จะมาเจอหมอตุลยาเพื่อมาทำ Femto LASIK ข้อแรกเลยคือกลิ้งกลางเข้ามาอาจจะในเพจนี้ก็ได้นะคะ เพื่อทำการนัดค่ะ เพราะว่าการทำ Femto LASIK นั้นจริงๆแล้วอ่ะเราทำได้ในทุกศูนย์เลสิกที่หมออยู่เลย ทั้งที่ปิยเวชที่พระรามเก้าแล้วก็ที่ท็อปนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาอยู่ที่วันแล้วค่ะว่าวันของเรานั้นจะตรงกับหมอในวันไหน หมออยู่ที่ท็อปเนี่ยก็จะมีวันพุธวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ช่วงเช้า หมออยู่ที่ปิยเวชวันอังคารกับวันเสาร์ช่วงบ่ายเย็นค่ำและหมออยู่ที่พระรามเก้าวันพฤหัส อาจจะมีแถมวันอาทิตย์ต้นเดือนของทุกเดือนไว้ เพราะว่าบางทีวันพฤหัสบางคนลายากแล้วอยากเจอกันนะคะ พอเราเลือกวันได้แล้วเลือกสถานที่ได้แล้ว สามารถโทรติดต่อพี่เลขาตามเบอร์ด้านหลังของคลิปนี้ได้นะคะ พี่ๆเลขาก็จะทำการนัดเข้ามาให้ค่ะ ว่าจะเป็นที่ไหนวันไหนและเวลาไหน เมื่อโทรกลิ้งกลางนัดแล้วนะคะเราก็ทำความรู้จักวิธีชื่อ Femto LASIK ว่าคืออะไรค่ะ Femto LASIK นั้นก็คือเลสิกค่ะ ซึ่งประกอบด้วย สอง วิธีการนะคะ วิธีการที่ หนึ่ง คือเปิดฝากระจกตาด้วย femtosecond laser เปิดออกมาเหมือนบานหน้าต่างนะคะ หรือเปิดออกมาเหมือนกับเล่มหนังสือ จากนั้นก็เข้าสู่วิธีการที่ สอง คือเจียระไนผิวกระจกตาหลังจะเปิดเนี่ยด้วย Excimer Laser รักษาสายตาสั้นยาวเอียงได้ ได้เกือบทุกวิธีเลยนะคะ ในการเจียระไนนั้นตัวเลขที่สำคัญคือเราจะต้องเจียไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระจกตาถึงจะเกิดความปลอดภัย ไม่เสี่ยงการย้วยในอนาคตนะคะ เราจะเตรียมตาอย่างไรดีนะ ที่เพิ่มเมื่อมาเจอกันแล้วโอกาสที่จะทำได้สูงนะคะ หนึ่งเลยเราต้องถอดคอนแทคเลนส์ค่ะ โดยที่ถ้าเป็นซอฟต์เลนส์ก็คืออย่างน้อย สาม วัน แต่ยิ่งนานยิ่งโอกาสได้ทำมากนะคะ ยิ่งมีการที่เราฟื้นฟูผิวกระจกตาได้นานยิ่งดีนะคะ ถ้าเป็น hard lens ก็ เจ็ด วันขึ้นไป ยิ่งนานยิ่งดีเช่นเดียวกัน และขยันหยอดน้ำตาเทียมไม่ให้เกิดภาวะตาแห้งในวันที่มาเจอกันเลยนะ อันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการทำได้ และเมื่อมาเจอกันแล้วค่ะ วันนั้นในการตรวจก็จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ห้ามรีบร้อนเด็ดขาด Information หรือข้อมูลที่จะได้จากการตรวจนั้นมีความสำคัญมาก ว่ากระจกตาเรานะเพียงพอไหม รูปร่างกระจกตามีความเสี่ยงอะไรไหม แข็งแรงไหม ตาแห้งหรือเปล่า เมื่อขยายม่านตาแล้ว มีรูฉีกตรงไหนไหม มีความเสี่ยงต้อหินไหม มีโรคกระจกตาที่เป็นข้อห้ามอะไรที่ต้องรักษาก่อนหรือเปล่าการวัดสายตาก่อนและหลังขยายม่านตาก็มีความสำคัญมาก การเจอนั้นเราบอกเลยว่าอยากทำ Femto LASIK เราอ่านมาแล้วเราจะเหมาะไหมนะคะ หมอก็จะบอกให้ว่าเหมาะค่ะ การเจียนั้นจะเจียประมาณใช้ค่า พี ที เอ ไม่เกิน สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเกิดความปลอดภัยนะคะ อะไรแบบนี้เป็นต้น เราจะเลือกทำในวันนั้นเลยถ้าทำได้ หรือเราจะเลือกนัดเข้ามาทำในวันหลังก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลาพอเนี่ยแยกวันเนี่ยประโยชน์หลายขุมเลย เพราะได้วัดหลายครั้งแม่นยำดี โดยเฉพาะคนที่ลอง monovision แล้วยังไม่แน่ใจนะคะ ส่วนในการผ่าตัดง่ายมาก การทำ Femto LASIK อะเรานอนเตียงแล้วจะมีการสวิงเตียง โดยที่ตอนแรกเลย เตียงแรกเลยก็คือทำ femtosecond laser เปิดฝากระจกตา เมื่อทำเรียบร้อยแล้วทั้งสองข้างก็จะสวิงเตียงมายิงเลเซอร์ยังเครื่อง Excimer Laser อีกเครื่องหนึ่งเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยเช็คแผลเรียบร้อยแล้วก็กลับไปพักผ่อนนะคะ คืนแรกนอนมากๆเลยนะ ถ้าในช่วงที่ตื่นนั้นค่อยตื่นขึ้นมาหยอดน้ำตาเทียมถี่หน่อย แล้วก็เริ่มหยอดยาฆ่าเชื้อเลยตั้งแต่วันแรกค่ะ เราจะนัดกัน หนึ่ง วันหลังทำ เจ็ด วันหลังทำ หนึ่ง เดือน สาม เดือน และ หก เดือนหลังทำ ซึ่งแต่ละช่วงเวลานั้นเราจะมีสิ่งที่เราดูที่แตกต่างกัน เช่นวันแรกเราต้องดูเรื่องไม่ติดเชื้อแผลเรียบร้อยดีไม่ย่นไม่ต้องแก้ไขอะไร หนึ่ง สัปดาห์ต้องดูเรื่องไม่ติดเชื้อ หนึ่ง เดือนเริ่มดูค่าสายตา สาม เดือนขยับดูค่าสายตาดูตาแห้ง ถ้าจำเป็นต้องเติมหลัง สาม เดือนเติมได้ หก เดือนก็มักจะเป็นนัดสุดท้ายของทุกที่นะคะ และนี่ก็คือตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำของการที่มาพบเจอกันเพื่อมีประสบการณ์การทำ Femto LASIK กับหมอตุลยา หวังว่าคุณจะ happy หลังทำ Femto LASIK กับหมอตุลยานะคะ